สวัสดีนะคะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนชนบท Channel นะคะ วันนี้นะคะแอนก็นอนอยู่ในเต็นท์นะคะ คืนนี้ซึ่งลมพัดแรงมากเลยนะคะทำให้เต็นท์ของแอนแบบโยกยุบยับยุบยับ ยุบยับแบบนี้นะคะ สังเกตได้ว่ามันเป็นพึบพับพึบพับนะคะ แล้วก็มันก็จะมีเสียง ลมนะคะ เสียงลมแรงมากเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ ค่ะแอนก็จะมาเล่าความรู้สึกนะคะ ที่มานอนริมชายป่าหรือป่าข้าวโพดนะคะ ทุกคนบนเนินเขาแห่งนี้นะคะ ความรู้สึกคืนแรกนะคะ ที่แอนมานอนที่นี่ก็ แบบว่ารู้สึกผวาแล้วก็กลัว กลัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเสียงไม้ไผ่หรือเสียงต้นไม้นะคะ มันเสียดสีกันเวลามีลมพัดแรงๆนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นเสียงที่ดังจากข้างในป่าไม่รู้ว่าเสียงอะไรเจ้าจินตนาการไปหมดทุกสิ่งแล้วนะคะทุกคน ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าแอนตอบคอมเมนต์เพื่อนๆพี่ๆช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแอนมี2ช่องนะคะ ซึ่งช่อง <laughs> ซึ่ง ไปแล้ว มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าแอนใช้ไฟฉายนะคะ อันเดียว ซึ่งแอนก็มี2ช่องนะคะ ทุกคนช่องแรกก็จะเป็น ช่องเกี่ยวกับ การอนุรักษ์พวกสัตว์ป่า ป่าไม้ ต้นน้ำ ลำธาร แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ซึ่งช่องนั้นก็มีผู้ติดตาม 6,000 ซับนะคะ แล้วแอนก็ มาเปิดช่องสำรอง ก็เป็นช่องคนชนบท Channel นะคะ ก็ จะเปิดเป็นทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการกิน การพูด การเที่ยวป่า หรือการนอน พักที่เต็นท์ค้างคืนที่ไร่หรืออะไรสักอย่าง หรือการท่องเที่ยวนะคะ แอนก็อยากจะแยกออกเป็น Vlog ซึ่ง ในแต่ละวันแอนก็จะทำ ไร่พวกปลูกผัก สวนครัวแล้วก็เอาไปขายนะคะ แล้วก็ทำ YouTube มา2ช่องก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ แต่ก็จะมาตอบแล้วก็มากดหัวใจกดอ่านทุกเม้นต์เลยนะคะ ทุกเม้นต์ที่ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ที่ทุกคนเข้ามาทักทายในช่องของแอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ถ้าแอนมาไร่นะคะ ถ้าอยู่ข้างล่างตรงเถียงนะคะ ตรงเถียงมันจะเป็นพื้นที่ต่ำ แล้วก็มันจะมีภูเขาลูกหนึ่งที่กั้นคลื่นเอาไว้ ก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่นะคะ แอนก็ต้องรอเวลากลับไปบ้านนะคะ แล้วก็มีคลื่นจะได้มาตอบคอมเมนต์ทุกๆคนนะคะ หรือไม่ก็ขึ้นมาบนเนินเขาหรือเขาที่สูงหน่อยนะคะ มันก็จะมีคลื่นค่ะ แล้วแอนก็จะมาพูดถึงความฝันนะคะ หลังจากที่นอนที่เต็นท์นี้นะคะ ได้คืนที่3ที่4นะคะ เมื่อคืนก็เป็นคืนวันพระด้วยนะคะ ทุกคน คืนแรกกับคืนวันที่2ที่3ก็แบบว่า นอนแบบไม่ฝันอะไรเลยนะคะ เพิ่งมาฝันเมื่อคืนนะคะ ทุกคน <laughs> ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวมากเลยนะคะ ฝันว่ามานั่งอยู่ข้างในเต็นท์นะคะ ตรงปลายเท้าที่แอนนอนนะคะ ในความฝันผู้หญิงคนนั้นนะคะ เขาก็แบบ นั่งอยู่ในความมืดในเต็นท์คือไม่มีไฟอะไรเลยนะคะ แล้วเขาก็นั่งเย็บผ้าคนเดียวในความฝันแอนก็ถามเขาว่า อ้าวแล้วมานั่งข้างในนี้ไม่เปิดไฟไม่มีไฟเลย เราไม่มีไฟนะ ไม่มีไฟฟ้า แล้วจะเย็บผ้าได้หรอ แล้วผู้หญิงในความฝันที่ผมยาวๆคนนั้นก็ตอบแอนนะคะว่า
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่มีหา ถึงจะมืดเราก็เย็บได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เย็บผ้าไปเรื่อยๆนะคะ จนแล้วในความฝันแอนก็คิด ว่า เอ๊ะ นี่คนหรือเปล่านะ ถ้าคนปกติจะเย็บผ้าได้หรอ ในบรรยากาศที่มืดมิดสนิทนะคะ สักพักแอนก็มาสะดุ้งตื่น เพราะว่าลมมันพัดแรงมากนะคะ ทำให้เต็นท์ มันแบบพึบพับพึบพับนะคะ แอนก็เลยตื่น แล้วก็รู้สึกตัวขึ้นมา เอ้านี่ความฝันนี่หว่า ก็เลยปลอบใจตัวเองไม่ให้กลัว ไม่ให้รู้สึกอะไรเลยกับความฝัน คือพยายามปล่อยวาง แล้วก็ให้รู้สึกเฉยๆนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะฝันอีกหรือเปล่านะคะทุกคน ก็กล้าๆกลัวๆอยู่ แล้วก็เวลานี้ก็เริ่มดึกมากแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากให้แอนทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ เดี๋ยวแอนจะขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มเงียบสงัด <laughs> เสียงจิ้งหรีดเลไลร้องแล้วนะคะ แล้วก็มีเสียงแบบ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงหมาหรือเสียงเก้งนะคะทุกคน เพราะว่า
โชค ทำไมมึงทำแบบนี้วะ
ใน
ทำไมไม่ให้เขาไปดีๆ
แนวเขตป่าแถวนี้นะคะมันเคยมีเก้งที่
เรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก ผมเป็นเพื่อนกับเขามา10 ปี
ออกจากป่ามาหากินพวกผักผลไม้ของชาวบ้านแล้วก็นะคะที่ปลูกไว้
นิสัยเขาทำไมผมจะไม่รู้ มึงใช้วิธีต่อไป
แอนก็เคยได้ยินเสียง
ตอนที่เขาเดือดร้อน คนเป็นพี่อย่างผม
เหมือนกันนะคะ
ช่วยได้ก็ต้องช่วย
และตอนนี้ก็เงียบสงบมาก
เดี๋ยวหยก
ได้ยินเหมือนเสียงเขียดร้องเลย <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย